เอาละครับนี่ฉ่ำๆเลยนะเสร็จแล้วครับก้อยลูกเต๋าปลายตับฉ่ำๆกรอบๆจัดเต็มแบบนี้ครับเอาละครับนี่ครับดูตับของเรานะครับดูครับเราใช้ปลายตับใหญ่ๆแบบนี้เลยดูสีดิอ๋อสดจริงจริงครับดูดิวันนี้ลูกค้าเราสั่งก้อยลูกเต๋าปลายตับนะครับมาครับ นี่ครับที่เราใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับนี่ จากนั้นใส่ลงหม้อครับนี่ตามด้วยเพียผงหอมๆครับลงไป พริกต้องมานะครับนัวผงชูรสครับน้ำปลาครับนี่นี่วัวแท้หวานๆดองเองนะฮะเพิ่มความนัวด้วยเลือดวัวนะครับ หอมข้าวคั่วครับคนให้เข้ากันแล้ว ดูดิ ปลายตับล้วนแล้วเอาละครับนี่สดฉ่ำเลยนะก้อยลูกเต๋านะครับเสร็จแล้วครับก้อยลูกเต๋าปลายตับฉ่ำๆกรอบๆจัดเต็มแบบนี้ครับดูดิครับอุ้ยอ่อนตับครับ มาจากไหนครับเนี่ย <laughs> อ่ะดูนานยังครับดูกิน เป็นไงบ้างอร่อยเนาะ จากหาดใหญ่นะครับไปทำงานที่นู่นแล้ว <laughs> ใครอยากกินลาบที่คัดสรรวัตถุดิบดีๆและหลากหลายเมนูเกือบทุกอาทิตย์ต้องที่นี่เลยลาบโคไทยร้านจะอยู่แถวสนามบินอุดรธานีถนนอุดรหนองบัวอยู่ฝั่งเดียวกับบิ๊กซีนาดีฝั่งขาเข้าของเมืองอุดรติดกับบ้านกองน้ำติดกับถนนใหญ่หาง่ายมากลองมาจับเมนูลาบแซ่บๆแบบฉบับลาบโคไทย